ปูนเราเหลือเท่าไหร่นะ เสมียนไร มาหาผมหน่อย
ใครเฮีย
เซ็กสต็อกปูนให้ผมหน่อยนะว่ามันขาดเหลือเท่าไหร่นะ
อ๋อได้ค่ะเฮีย
เดี๋ยวเฮียจะได้สั่งของเพิ่มหนา
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ มีอะไรอีกไหมคะ
ไม่มีละไปทำงานอย่างอื่นได้เลย ไอ้ข่วยไหนมันรถแถวนี้เอ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮีย ครับผม
มาทำอะไรครับวันนี้
โอ้ผมว่าจะมาสั่งเสาสัก800ต้นครับเฮีย
เสา800ต้น
ใช่ครับผม
รับวันไหนครับคุณลูกค้า
รับมื้ออื่นครับ
รับเมื่ออื่นพรุ่งนี้เนาะ
ครับพรุ่งนี้ครับ
รับพรุ่งนี้เดี๋ยวผมขอถามพนักงานผมก่อนนะว่า จะส่งทันไหม
โอ้
ไอ้เสมียนอะไรมาหาผมหน่อยครับ
ใครเฮีย
พอดีว่าลูกค้าเขาสั่งเสาเรา800ต้นน่ะตอนนี้เราขาดอยู่เท่าไหร่นะ
ตอนนี้เรามีแค่หนึ่งต้นค่ะขาด 799
ขาดแค่หนึ่งต้นฮะ ขาดแค่799ต้นครับลูกค้า
โอ้ แล้วผมจะได้ไหมครับพรุ่งนี้
เราสามารถทำทันส่งลูกค้าไหม
เราขาดคนโม้ค่ะ
เราขาดคนโม้ จะเอาไงดีวะ
ขาดคนโมขาดคนโม
เงินก้อนโตเลยนะเนี่ย
ขาดคนโม
จะทำยังไง
เฮียขาดคนโมบ่ครับ
โอ้ใช่ครับผมขาดคนโม้
โอ้ผมมีแนะนำครับเฮีย
จริงไหมเนี่ย
จริงครับ
ถ้างั้นเอามาทำงานกับเฮียเลย
อุ้ย
เฮียชอบให้โอกาสคน
คนนี้ไม่ผิดหวังครับเฮีย
จริงนะ
จริงครับเฮีย
ถ้างั้นเปลมาเลยได้วันนี้ยิ่งดีเลยนะ
โอ้ ครับผมได้วันนี้แหละครับ
ลูกค้าได้เสาแน่นอนครับพรุ่งนี้
โอ้ขอบคุณครับผม
รอบนี้แหละเราจะได้กำไรแบบมหาศาลจากเสา800ต้นไป เราไปกิน ตำบักหุ่งกัน
ร้านเดิมนะคะเฮีย
ร้านเดิมเหรอ
โอ้ยเจ้าแก่ก็ ให้กูตัดทั้งไร่จ้างกูแค่200มันหลอนหรือเปล่าวะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูมาตัดเองนะกูตัดแค่หญ้าก็พอมั้ง
อุ้ย ไอ้หมอยไหมเนี่ย เฮ้ย เพื่อนหมอย
เอาเปลี่ยนก่อน
มาทำอะไรที่นี่
มาตัดอ้อยให้เขานั่นรับจ้าง
โอ้ยก่อนหน้านี้กูยังเห็นมึงไปทำงานหล่ออยู่เลย
มึงอย่าพูดเรื่องนี้ได้ไหม
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ก็ไล่กูออกไม่ทำตั้งแต่วันนั้นก็ไล่กูออก
ไม่เป็นไรหรอก
กูทำหน้าที่ของกูเต็มที่แล้วอ่ะ
มึงเต็มที่ที่สุดแล้วเพื่อน
เท่าแก่ไล่กูออกอ่ะ
กูมีที่ให้มึงทำใหม่แล้ว
ที่ไหนวะ
เดี๋ยวกูพาไปเท่าแก่เขาเป็นคนให้โอกาสคนนะเว้ยมาขึ้นมากูรับปากเขาไว้แล้วไป
คุณนะ <laughs> เขารับตำแหน่งอะไร
เขารับคนโม้
รับคนโม้
มึงทำได้กูเชื่อ ไปขึ้นรถเลย
กูก็ถนัดอยู่นะ
มึงนี่
โอ้ย
กูรู้แหละมึง
เดี๋ยวป่าไว้เอาไว้ทีหลัง เดี๋ยว ไป
ไปกูพาไป
ขอแค่ได้งานอ่ะงานประจำอ่ะ
กูรู้ว่ามึงอ่ะ
ทุกวันนี้กูใช้ชีวิต800อยู่เนี่ย
มึงไม่ให้กูพูดเลยไอ้สัตว์
เอาเสมียนหน่อยอะไร
ค่ะเฮีย
วันนี้หวยออกอะไรอ่ะได้ซื้อหวยไหมเนี่ย
เออออก37ค่ะ
อุ้ย
ไม่ถูกเลยค่ะเฮียอย่าทำบ่อยค่ะ
โอ้ก็นี่แล้วไปหาซื้อเลขใต้ดินเนาะ
เฮียครับ
เอาสวัสดีครับ
มาแล้วครับเฮีย
เอาไหนคนที่จะมาฝากทำงานกับผมอ่ะ
เพื่อนมอย
เอา
สวัสดีครับเฮีย
นี่มันไอ้มอยนี่
ใช่ครับเฮียผมเห็นเฮียเป็นคนชอบให้โอกาสคนนะครับเฮีย
ก็ชอบให้โอกาสอยู่แต่รอบที่แล้วมันมาทำงานหลอกกับเฮีย มันไม่ได้เลี่ยงเลยนะ
รับมันอีกสักครั้งเถอะครับเฮียให้โอกาสอีกสักครั้งเถอะครับ
ผมผิดไปแล้วครับเฮียผมไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วครับ
แต่ว่าเสาผมต้องได้พรุ่งนี้นะครับเฮีย
เอาไงดี
เราต้องรับแล้วนะเฮียไม่งั้นเราจะไม่ทัน
ไม่ทันแต่ว่ารับเสาพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมืออื่นครับ
มืออื่น
มึงทำตัวดีๆ
เราต้องรับใช่ไหม
เราต้องรับค่ะเฮียไม่งั้นเราพรุ่งนี้เราจะไม่ทัน
เดี๋ยวเฮียรับมึงแน่
แต่เขาทำงานโง่ได้ใช่ไหม
โอ้ถนัดเลยครับเฮีย
โอ้ ใช่ครับเฮีย
ทำดีเลยครับผมถนัดเลยเรื่องโม่
ถนัดนะทำได้แน่นะ
โอ้สบายครับเฮีย ผมบอกเลยจะไม่ผิดหวังเหมือนรอบที่แล้วแน่นอนครับ
เฮียชอบให้โอกาสคนก็จริงนะแต่ว่าอย่าให้มีครั้งที่สามนะ
ครับเฮีย ผมจะไม่พลาดเลยครับ นี่เฮียบอกผมมาเลยครับผมทำให้หมดทุกอย่างเลยครับ
โม่ได้ใช่ไหม
โม่ได้ครับเฮีย
โอเคโอเคถ้างั้น เฮียจะรับไว้ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะ
อย่าไม่ทำให้เฮีย
ขอบคุณเฮียเขา
รอบนี้
ขอบคุณมากมาก
เฮียให้วันละ 4,000 นะ
ขอบคุณมากๆครับเฮียเฮียให้เยอะจริงครับ ดีมากครับ
เฮ้ย ร้านเฮียมันขายดีไง ขายได้วันละล้านน่ะ พร้อมทำงานเลยไหมเนี่ย
พร้อมเลยครับ
พร้อมทำงานเอานะเฮียรับเขาทำงานนะ มาเดี๋ยวเฮียพาไปดูหน้างาน
ครับครับ
ฝากดูแลลูกค้าด้วยนะเสมียนอะไร
ใจมากเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอามาเฮียพาไปดูนะ
ขอบคุณเฮียมากๆเลยนะครับที่รับมัน
เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮียชอบให้โอกาสคนโอ้ไม่ต้องขนาดนั้นไม่ต้องขนาดนั้น
ครับเฮีย
ไม่ต้องขนาดนั้นเฮียชอบให้โอกาสคน
ทำตัวดีทำตัวดี
ไป เดี๋ยวเฮียพาไปดูหน้างานนะ รอบนี้เฮียให้โอกาสครั้งสุดท้ายนะมอย
ครับเฮีย
ทำให้มันดีๆล่ะ
ครับ
งานเฮียยิ่งรีบอยู่
ครับผมจะทำให้สุดความสามารถเลยครับ
อ๋อ
เฮีย
มีแฟนหรือยังครับ
ยังไม่มีแฟนค่ะมีแต่ผัวค่ะ
บักส้นตีนนั้นไผวะ
ครบ50บ่ขายบ่เกิน
ครบแท้บ่
ครบนะมึง50
ครบแท้ก็จะได้รอเสาแล้วทะเบียนบอกว่าเขามาสั่งเสา800ต้นมัน
ข้อมือเลยบัง
จักแล้วบ่รู้เด้
มานี่มอย
มาแล้ว
เดี๋ยวเฮียจะพามาดูหน้างานนะ นี่คือหน้างานของเรานะมอย
ครับเฮีย
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
รอบนี้อย่าทำให้เฮียผิดหวังนะ
ครับเฮีย
เอานี่น้องๆ เฮียรับคนมาช่วยอ่ะ เขา จะมาโม่นะ เราก็หล่อเสาไปของเรา โอเคนะถ้ามีอะไรขาดเหลือหรือบกพร่องอะไร ไปบอกเฮียหรือบอกเสมียนอะไรได้นะโอเครีบทำกันส่งของเขาพรุ่งนี้แล้ว เฮียฝากด้วยนะน้องๆเอามอยรอบนี้ตั้งใจ
ครับเฮีย
เฮียให้โอกาสครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะ
ผมจะทำ
อย่าให้มีครั้งที่สามนะ
ครับถ้าครั้งที่สี่แล้วครับ
ไม่ควรนะเฮียว่านะ
ครับ ผมจะทำเต็มที่เลยครับเฮีย
หัดโกนหนวดโกนเคราบ้างนะมึงอ่ะ ไอ้ข่วยเอ้ย
บักนี่อีกแล้ว
โอ้ยตั้งใจทำงานให้ สมกับ 4,000 บาทที่เฮียให้ก่อนนะ เฮ้ย มานี่ดิ เดี๋ยวจะพูดอะไรให้ฟัง สมัยก่อนเนี่ยพี่ทำอ่ะพี่ไม่ได้ทำจ๊อกแจ๊กอย่างนี้หรอกพี่ทำโอ้ยพี่ทำมาหมดเนี่ยไปทำงานกันเลยเดี๋ยวพี่จะทำหน้าที่พี่ต่อโอเคไหม น้อง ดูไม่ดีแล้วสิครับไปเลยครับ <laughs> ไปเลยเดี๋ยวผมทำหน้าที่ตรงนี้เองไป ไอ้พวกนี้แม่งน่าลืมว่ะ
บ่หลาบบ่จำบ่ว่าเฮียไหม
จ้างกูตั้ง 4,000 เพื่อไม่ให้กูยืนโม่ <laughs> สบายรวดแล้ว เฮ้ยสมัยแต่ก่อนนะไม่ธรรมดา พูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ เรียกไอ้สองตัวนั้นมาโม่ดีกว่าเฮ้ย น้องสองตัวน่ะ มานี่มานี่เดี๋ยวพี่จะเล่าอะไรให้ฟัง มานี่เดี๋ยวพี่จะเล่าสู่ฟังสมัยพี่นี่ไม่ธรรมดาผู้หญิงนี่ข้างละ8 โลเลย ไม่ธรรมดาจริงๆนี่เคยไหมเคยมีไหมไม่เคยมีพี่มีมาหมดแล้ว พี่ไปเที่ยวแต่ละที่นี่เงินพี่เป็นปึกเป็นปึกพี่มีมาหมดรถเบนซ์รถเข็นจักรยานมอเตอร์ไซค์ <laughs> 4,000 น่ะสบายเห็นไอ้ทะเลทรายดูไบไหม พี่ได้ไปถมเองอะนะ ไม่อยากจะพูดแอฟริกาใต้แอฟริกาเหนือนี่พี่ไปมาหมดหรือว่าจะเป็นลอสแอนเจลิส โอ้ย มันมีเรื่องให้พูดเยอะนะพี่ทำงานเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้อยากได้น้ำมากเลย
เป็นยังไงคะคุณมอย
โอ้สวัสดีครับพี่เสมียนครับ
ทำงานโอเคไหมคะ
ทำงานโอเคเลยครับ
อันนี้นั่งพักเหนื่อยกันเหรอ
นั่งฟังบักนี่โม้อยู่
อ๋อ
นี่ก็กำลังโม่อยู่ครับ <laughs> นิดก็มานั่งดูผม
ทำงานดีใช่ไหม
ดีโม้ตลอดเลย
ครับผมก็โม่ตลอดแหละครับเจ๊เว้ย ก็จะผมอยากได้น้ำมากเลยครับตอนนี้
อ๋อสงสัยทำงานหนักเหนื่อยเอาน้ำให้พี่เขาด้วยนะ
ครับ
อีกสักหน่อยเดี๋ยวเฮียจะเข้ามาดูงานนะ
โอ้สบายเลยครับแต่ผมจะโม่ให้เต็มความสามารถเลยครับ
ค่ะ รีบทำกันนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ
โอ้ย
เอาน้ำให้พี่เขา
นี่ น้ำนานได้จังวะ โอ้
โอ้ยน้ำ
ขอบคุณขอบคุณ เอ้ยเดี๋ยวพี่ให้ดอกเดี๋ยวพี่ให้คนละ100เลยเพราะว่าพี่ได้เงินเยอะเฮียให้มาเยอะ จ้างไม่ได้มาจ้างทำอะไรเลย คุยเฉย ไม่อยากจะพูด พูดแล้วก็กลัวไม่เชื่อกัน ก็นั่นแหละ ครับเฮียสวัสดีครับ
ทำอะไรกันน่ะ
ผมกำลังโม่อยู่ครับเฮีย
เหรอ
ใช่ครับ
โง่อยู่แล้วมานั่งทำอะไรกันเนี่ย
นั่งฟังบักนี่โม้
นั่งฟังวันนี้โม่ ฟังอะไรโม่อะไร
ก็เนี่ยครับกำลังโม่อยู่เนี่ยครับเนี่ยเดี๋ยวเฮียฟังไหม สมัยผมอยู่บางระจัน
สมัยคุยอะไร
สมัยผมอยู่บางระจัน
สมัยคุยอะไร กูจะส่งเสาเขาพรุ่งนี้นี่ ทำไมงานไม่เพิ่มเลยเนี่ย
ก็เฮียให้ผมมาทำอะไร
เอากูก็ให้มาโม่ช่วยเขา
ก็ผมโม่อยู่นี่ไง
โม่แต่ทำไมชิ้นงานมันไม่เพิ่มเลย
ก็เฮียให้ผมมาทำอะไรมาให้ผมโม่ใช่ไหม
ใช่
นี่ผมก็พูดโม่เฮ้ย มึงฟังอยู่ใช่ไหมถ้าสมัยผมอยู่บางระจันน่ะผมไม่ธรรมดาผมตีรันฟันแทงมาเยอะแล้วพี่
มันไม่ใช่โม่แบบนี้มันไม่ใช่ขี้โม้โอ้อวด
นี่ เอาเฮียต้อง
กูให้มึงมาโม่ปูน กูจะเทเสาไอ้หมอย มึงอีกแล้วนะ รอบที่แล้วก็คนหล่อ ทำไมพวกมึงไม่บอกมันวะพวกมึงก็นั่งฟังมันใจ อะไรวะโรงงานกูเจอแต่คนอะไรเนี่ย
เฮียบอกให้ผมมาโม่
กูไม่ได้ให้มึงมาขี้โม้
ผมก็
กูให้มึงมาโม้ปูนให้เขาเขาจะเทเสา
เฮียก็ไม่บอกผมละเอียดเนาะสรุปเฮียให้ผมมาทำอะไรนี่
โอ้ย กูให้มึงมาโม้ปูนกูไม่ได้ให้มึงมาขี้โม้โอ้อวดให้เขาฟัง
เอาผมไม่รู้แล้วเฮียก็บอกให้ผมมา
ไม่รู้ส้นตีนอะไรแล้วกูจะเอาอะไรไปส่งเขาพวกนี้
ผม
เสา800 ต้นน่ะ
ขอโทษครับเฮีย ผมจะไม่มีอีกแล้วครับ
โอ้ ใช่ ร้านกูก็จะไม่มีมึงอีกแล้วไอ้มอยมึงออกไปเลย สักหน่อยพวกมึงสองตัวก็ไม่ได้อยู่กับกู อะไรมานั่งมันดูโมโมอะไรของมึง
กูผิดอีกแล้วโอ้โหหัวหน้าหัวควย
มึงไปเลยมึงไปเลยมอย
ผมไปแล้วเลย
ไอ้หัวควยเอ้ย เฮ้ย แล้วเสา800ต้นกูจะส่งเขาทันไหมพรุ่งนี้เนี่ย นั่นไงพวกมึง
เฮียครับ เสา800ต้นผมได้ยังครับ
กูบอกว่าพรุ่งนี้ มึงไปเลยนะ มึงเอาเพื่อนมึงกลับไปด้วยนะ ไอ้เวรอะไรเอ้ย
พี่ไหน
อย่าลืมจ่ายค่าแรงผม
ค่าแรงควายไรกูไม่ถีบมึงก็บุญแล้วดิมึงเอาเพื่อนมึงไปเลยนะไอ้เวรอะไรเอ้ย
ขอโทษครับ
สักหน่อยพวกมึงก็ไม่ได้อยู่กู กูจะปิดโรงงานแม่งมีแต่คนโง่ๆเจอแต่คนอะไรก็ไม่รู้มาอยู่โรงงานกูไอ้ สันขวัญเอ้ย เสมียนอะไรอยู่ไหนวะเดี๋ยวไอ้เสมียนเขาจะไม่อยู่ไอ้สัตว์เอ้ย